สวัสดีครับ จากคลิปคราวที่แล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับทำตัวเจ้าการ์ตูนนี้ให้มันกระโดดนะครับขึ้นไปเหยียบก้อนหินไปมาได้แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำต่อโดยการนะครับ ให้มันสามารถกระโดดขึ้นไปข้างบนได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อพ้นหน้าจอไปแล้วก็จะให้มีก้อนหินถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้มันสามารถกระโดดเหยียบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะมาที่ Event Sheet นะครับ เพื่อจะทำต่อนะครับ คลิกเมาส์ขวาที่ว่างนะครับ แล้วก็เลือก Add Global Variable ขึ้นมานะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า score นะครับ แล้วก็ initial value ค่าเริ่มต้นของตัวแปรก็คือนะครับ เก้าเก้าเก้า กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวแปรหนึ่งครับ คลิกขวา add global variable ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า new ground นะครับ G R O U N D นะครับ เป็นตัวแปร new ground นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อเราสร้างตัวแปรทั้งสองแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มคำสั่งกันนะครับ ไปที่ add event นะครับ ไปที่ player เสร็จแล้วนะครับ ไปที่คำสั่ง compare y นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นนะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า ตัวแปรที่ชื่อว่า score นะครับเลือกเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า score คลิกที่ done นะครับ ในขณะที่ player y นะครับ มันกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วนะครับ ค่าของ y ของมันนั้นมีค่าน้อยกว่าค่าของตัวแปร score นะครับ เราก็ add action ขึ้นมาให้ system นะครับ set value นะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า score นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ player นะครับ ก็คือเจ้าตัวการ์ตูนนี้นะครับ ตัว player ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์จุดหรือว่า dot ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์ตัว y ลงไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ y นะฮะ คลิกที่ปุ่ม done นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าค่า y น้อยกว่า score ก็ให้ set score to player นะครับ ทีนี้ไปที่ add event system นะครับ everything นะครับ แล้วก็ add action ขึ้นมานะครับ system แล้วก็มาเลือก score to y นะครับ ให้เป็นค่าเท่ากับตัวแปร score นะครับ done โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทดสอบนะครับ เราก็มาที่ตัว layout นะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่ layout จะสังเกตเห็นว่าจะมี property ของ layout ขึ้นมานะครับ ให้มาแก้ไขค่า unbounded scrolling ตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าเดิมนั้นเป็น no นะครับ ให้เราเลือกเป็น yes แทนนะครับ ทีนี้เราก็จะมารันทดสอบงานของเราดูนะครับ เมื่อเราแก้ไขค่านี้แล้วนะครับ โอเค ให้ตัวการ์ตูนนี้กระโดดขึ้นไปเหยียบหินนะครับ อ่า โอเคนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ เมื่อตัวนี้กระโดดขึ้นไปนะครับ พ้นขนาดหน้าจอหรือว่าตำแหน่ง Y แล้วนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะเลื่อนลงมานะครับ ให้มีขนาดเท่ากับหน้าจอใหม่ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ทีนี้ทำอย่างไรนะครับ เราไม่ให้ฉากนั้นเลื่อนไปด้วยทำไงนะครับ เราก็จะมาที่ Layer บี จี นะครับ คลิกลงไป แล้วก็สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่า Parallax นะครับ ซึ่งค่าเดิมมันก็คือ ร้อย นะครับคอมมาร้อย ให้แก้เป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็คอมมาศูนย์นะครับ เพื่อไม่ให้ฉากนี้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับอลองรันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะสังเกตว่าเมื่อเรากระโดดขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ ฉากก็จะยังคงอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเลื่อนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับทำอย่างไรนะครับ ถึงจะมีก้อนหินนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ให้เหยียบขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราก็จะมาเพิ่มคำสั่งกันนะครับตรงบรรทัดที่ หก นี้นะครับ คลิกเมาส์ขวาหน้า Player ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ add sub event ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ System Compare Variable นะครับ ไปเช็คตัวแปร new ground นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ถ้ามันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ greater than มากกว่าอะไรนะครับ มากกว่า viewport นะครับ พิมพ์ตัว v ลงไปก็จะเห็นคำว่า viewport ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมี bottom นี้ข้างล่าง left ซ้าย right ขวาแล้วก็ข้างบนนะครับ ตอนที่เจ้าตัวการ์ตูนนี้กระโดดขึ้นไปด้านบน เราก็จะเช็ค viewport top นั่นเองนะครับ เราก็เลือก viewport top นะครับ จากนั้นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกนะครับว่า layer อะไรนะครับ viewport ของ layer อะไรนะครับ ให้พิมพ์ double quote เข้าไปนะครับ viewport ของ layer ที่เจ้านี่กระโดดไปก็คือ layer เกมนะครับ เพราะว่าตัว player ของเรานั้นอยู่ที่ layer เกมนั่นเองนะครับ done โอเคนะครับ ถ้าค่าตัวแปรนี้มากกว่าทำอย่างไรนะครับ เราก็ add action ไปที่ System นะครับ แล้วก็เลือก Create Object นะครับ เราจะให้มีการสร้างอะไร Click to Shoot เราจะให้มีการสร้าง ground หรือว่าก้อนหินตัวนี้ขึ้นมานะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้ตัวก้อนหินหรือว่าตัว ground นี้มันก็จะอยู่ที่ layer ground นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็พิมพ์ double quote ขึ้นมานะครับ หรือเครื่องหมายคำพูดขึ้นมาก็จะมีรายชื่อ layer เราก็เลือกไปที่ ground นะครับ ให้มันปรากฏภาพนี้ที่ ground เพิ่มเข้ามานะครับ ทีนี้ x นะครับ เราก็จะให้มีการสุ่มค่านะครับ ตั้งแต่ซ้ายไปหาขวาของหน้าจอในแนวนอนนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า random ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็พิมพ์วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปนะครับ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับ เราก็จะให้หินปรากฏที่ตำแหน่ง x ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ความกว้างสูงสุดนะครับ ก็คือใส่คอมมาเข้าไปก่อน แล้วพิมพ์นะครับคำว่า layout นะครับ layout width นะครับ ความกว้างของ layout นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลบ ยี่สิบ นะครับ ทีนี้ตำแหน่ง y นะครับ ก็คือตำแหน่งที่อยู่ด้านบนสูงสุดนะครับ ก็คือ viewport นั่นเองนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า viewport แล้วก็เลือกเป็น viewport top นะครับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ double quote เข้าไปในวงเล็บนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อ layer นะครับ ก็คือ viewport layer ของ layer เกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ done จากนั้นนะครับ เมื่อสร้างก้อนหินมาแล้วนะครับ เราก็ add action นะครับ ไปที่ system ทำการเซตค่าตัวแปรนะครับ set value new ground นะครับ ให้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ viewport top นะครับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ เอา cursor เข้ามาข้างในนะครับ ใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไปนะครับ viewport top ของอะไรของเกมนะครับ ของ layer เกม จากนั้นให้ลบด้วยนะครับ random นะครับ ก็มีการสุ่มค่าระยะของก้อนหินนะครับ ว่าให้มันห่างกันนะครับ ไม่แน่นอนนะครับ ก็คือ random ค่าขึ้นมาวงเล็บเปิดวงเล็บปิด มีค่าตั้งแต่เอาสักนะหนึ่งร้อยแล้วก็คอมมาไปถึง สองร้อย ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม done นะครับ นี่คือคำสั่งนะครับ ที่ทำการสร้างก้อนหินขึ้นมา เมื่อเจ้าตัว player นะครับ มันกระโดดขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาทดสอบ Run Layout ดูนะครับ อ่า นี่คือหน้าจอแรกนะครับ จากนั้นเราก็ให้มันกระโดดขึ้นไปนะครับ อพอกระโดดขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าจะมีก้อนหินเลื่อนลงมานะครับ สร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามค่าที่มันสุ่มได้นะครับ มันก็จะสุ่มค่าขึ้นมานะครับ ถ้าสุ่มได้ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเหยียบฝั่งซ้าย นะครับ กระโดดไปฝั่งขวานะครับ นี่คือนะครับวิธีการนะครับทำให้มีก้อนหินปรากฏมาเรื่อยๆ แล้วก็ฉากอยู่กับที่นะครับ โดยใช้นะครับคำสั่งแค่นี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างให้มีเหรียญขึ้นมา แล้วก็ให้เจ้าตัวการ์ตูนนี้ไปกินเหรียญได้ทำยังไงนะครับ ไปพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ